สำหรับ Toilet Tower Defense ในวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวตัวละครตัวหนึ่งเนาะจากกล่อง Infected Crate นะครับ ซึ่งพี่ไม่มีโอกาสเปิดได้แน่นอนนะครับ แต่ว่ามีน้องคนนึงเนี่ยเขาทักมาเสนอนะครับว่ายืมไปรีวิวไหม เพราะงั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยละกันนะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องที่เอาตัวละครมาให้ยืมนะครับ ชื่อ ดับเบิลยู ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะครับ โอ้โห โคตรตึง ตึงแน่นอน เห็นน้องบอกมีหลายตัวเลยนะ ไม่รู้ไปหามาจากไหน โคตรโหดเลย ซึ่งราคาตัวนี้เองก็น่าจะแพงอยู่หรือเปล่า แต่ว่ามัน rate น้อยอะ่ะ เอา Warlord ด้วยไหมพี่ ฮะฮะ อะอะเอามาทำไม เออ เออใจเย็น เออ <laughs> เออ เอามาก็ได้อะเอามาช่วย buff เลยแล้วกันนะ อ่ะ รวมๆนี่น้องให้มาเยอะมาก รวมถึงให้ตัวละคร shiny นะครับ มาแจกด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวพี่ไปแจกให้ละกันนะครับ ขอบคุณน้องที่เอาตัวละครมาให้ยืมเนาะ คลิปก็น่าจะได้ประมาณสองคลิปเลยอะเอาตัวละครมาขนาดนี้ <laughs> ก็สรุปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรารีวิวแค่ตัวนี้ก่อนละกันเนาะ Infected Titan Speakerman นะครับ เอาจริงๆก็มีความลักษณะตัวละครคล้ายๆกับ Hyper อยู่เนาะ ก็เดี๋ยวพิมพ์ขอบคุณ เอ้า เอ้า รีบออกเกิน <laughs> เดี๋ยวนี้คือคนที่เอาตัวละครมาให้รีวิวเนี่ยส่วนมากนะ เข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ไปอ่ะค่อนข้างเยอะเนาะหลายคลิปแล้ว ส่วนตัวละครที่แจกนะครับก็เป็น shiny เลย เจ้า Shiny Infected Parker นะครับ ตัวนี้ก็ ก็เป็นตัวละครที่ rate สูงสุด เอ้ย rate ง่ายสุดใช่ไหมของกล่อง ใครอยากเอาก็คอมเมนต์มานะครับ ส่วน Titan Infected Speakerman เนี่ย เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่ามีความสามารถอะไรบ้าง แต่ที่แน่ถ้าจำไม่ผิดจะมีการล้างสมองติดเชื้อด้วยนะครับ ก็ ก็น่าจะดีนะ เป็นตัวละครที่โจมตี เอ โอ อี บวก Splash ด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะ damage เกหรือเปล่านะครับ อ่ะ ส่วนทีมที่จัดวันนี้ก็จะมีเจ้าตัว Warlord Warlord เนี่ยมันจะมี buff ในส่วนของลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่มี damage นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยว buff damage เอาอะไรไปเดีย เอานี่ไหม สว่านอะตัว King the King ใช่ไหมจำไม่ได้ว่ะ อ่านี่นี่นี่ King Drillman นะครับ ตัวนี้ buff เพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นเผ่าสว่านก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เอามาคู่กับ Warlord ก็ก็ดีนะ combo stun ด้วยก็ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ เล่นเกมระยะยาวน่าจะโอเคอยู่ แล้วก็เอา Foreign Cogman มาหยุดเวลากับ boost damage คูณสาม Titan Fan Man ใช้ในการผลักนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเอาเป็น อ๋อ buff เพิ่มระยะนะครับ buff เพิ่มระยะดีสุดในเกม Titan Sword Camera Man นะครับ ตัวนี้ก็เยอะสุดเนาะ เยอะกว่า Chief Cogman อ่ะ King Drillman ก็เพิ่ม damage เยอะสุดนะครับ ก็เหมือนกับเจ้า ดี เจ ใช่ไหมหรือว่ามีตัวมากกว่านี้วะ <laughs> จำไม่ได้ตัวละครมาใหม่เยอะชิบหายเลย อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวใช้ทีมประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะไปไกลสุดแค่ไหนเนาะ แต่ควรไปได้ไกลนะ คือ stun สองตัวใช่ไหม full buff สามตัวด้วยอ่ะ เอออ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ เด้งเหรอ เอ้า <laughs> สงสัยเน็ตหลุดมั้งเนี่ย อ่ะ ก่อนไปเริ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลคร่าวๆสักนิดนึงก่อนละกันสำหรับตัวละครนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษด้วยก็คือ โจมตีแบบ splash แล้วก็เป็นโคลน เอ โอ อี นะครับ แล้วก็สามารถล้างสมองเลยด้วย ซึ่งล้างสมองเนี่ยไม่รู้ว่า rate เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปดูในเกมแล้วกันเนาะ และก่อนจะไปเริ่มเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ และใครนะครับสนใจตัวละครร้านเติม Robux ก็ขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะ Bew PaKorn ช็อปร้านซื้อขายตัวละครสินค้า Roblox ราคาถูก ล่าสุดมี map SpongeBob แล้วนะ มีตัวละคร tier S ราคาถูกให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจาก map SpongeBob นะครับก็ยังมี map อื่นอีกด้วย อย่างเช่น map Fisch เองก็มีบริการต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรือจะเป็นการรับฟาร์มเบ็ดต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามีบริการแบบครบถ้วนเลย และยังมีบริการรับเติม Robux Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แถมถูกกว่าเติมเองด้วยนะ สินค้าและบริการมีให้เลือกซื้อเยอะขนาดนี้ ถ้าสนใจก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ ก็เริ่มจากพื้นที่การวางตัวละครนะครับ ก็ถือว่าเป็นไททันตัวหนึ่งเนาะที่ใช้พื้นที่ได้ไม่เยอะมากละกัน แล้วก็ไม่ได้เล็กมากเนาะ เมื่อเทียบกับตัวละครสมัยนี้หลายตัวไททันค่อนข้างเล็กนะครับ อ่ะเลเวลหนึ่งนะครับใช้เงินในการวางถึง สองพันห้าร้อย เลย แล้วก็มีวงโจมตีทั้งหมด สอง วงนะครับ อ่ะแล้วก็พื้นที่ในการวางจะเห็นนะครับว่าอ่าบริเวณเนี้ยแขนมันติดชนกันได้นะครับ ก็ถือว่าดีนะ เป็นการ T-pose ที่ไม่ได้รกขนาดนั้น ก็ถือว่าดีนะดี เพราะดูจากข้อมูลตัวละคร ดี พี เอส ตัวนี้พี่แกถือว่าเยอะนะ อ่ะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัวละครนี้เลเวลหนึ่งมีการป้องกันแบบ Infinity เลย คือไม่จำกัดนะครับ ง่ายๆก็คือไม่โดน stun เนาะ damage สองพันเจ็ดร้อย ระยะ ห้าสิบ นะครับ Explosion Radius เนี่ย splash คือ สิบ slow เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และ cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ แต่ว่าถือว่าใช้เงินเยอะนะครับ เพราะว่าใช้เงินวาง สองพันห้าร้อย ใช้เงินอัพ ห้าพัน เนี่ย เยอะมาก อ๋อ แล้วก็วงโจมตีเมื่อกี้บอก สอง ใช่ไหมจริงๆ น่าจะ สาม เนาะ วงในวงนอกแล้วก็โคน เอ โอ อี นะครับ เหมือนเจ้าไฮเปอร์เป๊ะๆเลย แบบนี้แม่งไม่มีแยกโคน เอ โอ อี กับ เอ โอ อี เว้ยโคตรแย่ <laughs> อ่ะ ขึ้นเลเวลสองนะครับ เลเวลสองก็ damage เป็น เจ็ดพันห้าร้อย ระยะ ห้าสิบห้า นะครับ นอกนั้นเหมือนเดิมเลย ใช้ หมื่น ขึ้นเลเวลสามนะครับ อ๋อ แล้วก็ดีไซน์ตัวละครเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนนะ เลเวลสาม damage เพิ่มเป็น หมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ นอกนั้นเหมือนเดิมเป๊ะๆ ขึ้นเลเวลสี่ใช้เงิน หมื่นสี่พัน นะครับ เออ ใช้เงินเยอะว่ะ เยอะมากเลย เท่าที่ดูนะตัวละครหลังๆเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเริ่มขี้เกียจดีไซน์ตัวละครแบบ อ่ะ เลเวลหนึ่งถึงสุดท้ายเท่ากันไปเลยละกันเนาะ เลเวลสี่นะครับ damage เป็น หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ นอกนั้นเหมือนเดิมเป๊ะๆ ใช้ สองหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นห้า อ่ะเลเวลห้า damage เป็น สองหมื่นห้าพัน ระยะกลายเป็น หกสิบ นะครับ และใช้ สามหมื่น ในการขึ้นเลเวลหก เลเวลหกเลเวลสุดท้ายนะครับ ก็ damage สี่หมื่น ระยะ หกสิบ Explosion Radius หรือ Splash คือ สิบ นะครับ slow เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และ cooldown ศูนย์จุดสอง แปลว่าตัวละครนี้นะครับ มี ดี พี เอส สูงสุดถึง สองแสน เลย เรียกได้ว่าเยอะมากๆ แต่ประเด็นคือด้วยความที่มันมีหลายวงเนี่ย วงขาว วงนอก แล้วก็ไอ้วงโคน เอ โอ อี เนี่ย มัน damage น่าจะแบบแบ่งหลายส่วนนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ อ่ะทีนี้มาดูพื้นที่คร่าวๆบริเวณนี้ปกติเนี่ยจะมีหลายตัวเนาะที่เป็นไททันสามารถวางได้สองตัวนะครับแต่ตัวนี้ดูทรงเหมือนกับว่าถ้าวางต่อกันเนี่ยกินพื้นที่ไม่เยอะแต่ก็ถ้าวางติดกันซ้ายขวานี่น่าจะไม่ได้อย่างน้อยก็ยังติดแขนไม่ก็ลำโพงนี่แหละ แต่ก็แต่ก็ถือว่าน้อยนะ น่าจะแบบเอาพื้นที่ตรงนี้ไปวาง Titan Fan Man ได้อยู่ Titan Fan Man นี่คือเป็นตัวที่ใช้น้อยมากๆเลยโอเค วางตัว buff เสร็จเรียบร้อยนะครับมาตอนนี้นะครับก็ damage เป็น ห้าหมื่น นะครับเยอะมากระยะเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยลดเหลืออยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับก็ก็ถือว่า ดี พี เอส พี่แกเยอะจริงนะเฉลี่ยวีละ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปัดเศษขึ้นเนาะ อ่ะต่อไปอีกหนึ่งข้อเสียตัวนี้เลยนะครับใช้เงินในการอัพเยอะมากดูแต่ละเลเวลสิโคตรเยอะเลยไม่รู้ว่าจะวางครบแล้วก็เลเวลตันทุกตัวตอน wave ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องของการล้างสมองนี่เดี๋ยวต้องมารอดู late game แล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ที่สังเกตแน่ๆนะครับเป็นตัวละครหนึ่งที่เคลียร์ wave ค่อนข้างช้าเอาง่ายๆ wave เจ็ดแปดเนี่ยตัวละครเริ่มหลุดนี่คือไม่ปกติแล้ว ถ้าเป็นเจ้าตัวเอ่อซอมบี้ Titan ที วี Man ช่วงเนี้ยบริเวณเนี้ยแม่งแบบแป๊บๆผ่านเลยเร็วกว่านี้เยอะเมื่อกี้พี่ได้ลองทำการปล่อย auto skip นะครับมาถึงช่วง wave หนึ่งร้อยสิบผลที่ออกมาคือเกือบไปไม่รอดนะครับดีไม่ดีไม่รอดด้วย <laughs> เออคือข้อเสียมันค่อนข้างแบบชัดเจนมากอะ เอ โอ อี ไม่ได้กว้างแบบรอบตัวแล้วก็ ต่อให้มันมี ดี พี เอส ที่เยอะก็จริงใช่ไหมแต่ว่าเรื่อง damage มันน้อยดูดิ Broken Heart Toilet อะตั้งแต่ wave เก้าสิบจนแม่งหนึ่งร้อยสิบมันยังอยู่อยู่เลย แต่ตอนนี้ตัวละครมัน bug ไปแล้วไม่ได้เดินนะครับ ส่วนเรื่องล้างสมองเนี่ยดูแม้กระทั่ง Mutant Pumpkin Toilet นะครับที่เลือดสองร้อยกว่าล้านก็ยังโดนล้างสมองได้นะครับ เอาง่ายๆตัวละครนี้เนี่ยสามารถล้างสมองได้หลายตัวเลยถือว่าดีมากๆเลยจะเรียกว่าล้างสมองหรือติดเชื้อดีวะเนี่ยแต่ก็เอาไงดีเหมารวมไปล้างสมองไปแล้วกันเนาะพอมันย้ายพวกนะครับ ตัวอย่างบอสแอสโตเลือดสองร้อยกว่าล้านนะครับก็ยังสามารถโดนล้างสมองได้เลยแต่ข้อเสียตัวเนี้ยมันล้างสมองตัวที่อยู่หน้าสุดซะมากกว่าไม่ได้แบบล้างสมอง เอ โอ อี เหมือนตัวเทศกาลวาเลนไทน์นะครับตัวนั้นค่อนข้างโหดกว่าเยอะเลยแต่ว่าตัวนั้นมันจะแบบล้างแอสโตไม่ได้มั้งถ้าจะไม่ผิดใช่ปะ แล้วก็ไอตัวแองเจลิกเนี่ยไอตัวนั้นก็โดนแก้ bug กันด้วยถ้าไม่มีถ้าไม่แก้ bug นะตัวแม่งโกงจัดเลย เท่าที่ดูมาจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับก็ล้างสมองได้หลายตัวมากอาจจะเรียกได้ว่าแทบทุกตัวเลยที่ผ่านมาเนาะแต่บอสบางตัวเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูหนึ่งร้อยสามสิบว่าไอ้แรบบิทจะโดนหรือเปล่านะครับ อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมใช้เงินในการอัพเยอะมาก wave หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็ยังอีกหลายตัวเลย ตัวอย่าง wave หนึ่งร้อยสามสิบนะครับบอสตัวนี้ไม่สามารถโดนล้างสมองได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยช่วง wave หลังๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าไอ้ตัวนี้ไปโผล่ wave หลังเลยนะแล้วเลือดเป็นพันล้านเลยก็อาจจะไปไม่รอดเนาะทีนี้เดี๋ยวเราข้ามมาดูที่ wave หนึ่งร้อยสี่สิบต่อนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบก็จะมีบอสอีกตัวหนึ่งคือเจ้าแจ็คกนอนเนาะตัวนี้เนี่ยถือโล่ได้ด้วยค่อนข้างเลือดเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่สามร้อยสิบเจ็ดล้านเออเลือดไม่เยอะว่ะแค่ว่ามันถือโล่อมตะได้ อ่าเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าพี่แกจะโดนล้างสมองหรือเปล่าพี่ว่าโดนว่ะ พี่สัมผัสได้ขนาดแอสโตธรรมดายังโดนเลยตัวนี้อาจจะโดน ดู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 แอสโต โดนสิ โดน โดนได้แล้ว <laughs> อ่ะ น่าจะ น่าจะหลุดปะเนี่ย เฮ้ย อ่ะ โดน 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 โอเค บอส บอส โดนไหม บอส บอส โดน โอเค ดีเลย ดีมากๆ แปลว่า wave หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือปลอดภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะมันเป็นบอสตัวเดียวกันเนาะ นี่ wave หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ บอสตัวเดิมกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แบบเป๊ะๆเลย เท่าที่ดูนะครับ การล้างสมองตัวนี้คือ ถ้าอยู่แถวหน้าสุดตัวหน้าสุดเลยนะ นี่ โอ้โห ไวเกิน ขอแค่ยืนอยู่หน้าสุดนะครับ ก็มีโอกาสโดนล้างเร็วกว่าชาวบ้านเนาะ แต่ก็จะมีอีกหลายตัวนะ อีกหลายตัวมากเลย พวกตระกูลแอตโตที่ร่างมันอัปเกรดอะไอ้พวกนั้นจะไม่ค่อย ไม่ใช่ไม่ค่อยสิ เรียกว่าไม่โดนล้างสมองเลยดีกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ Specialist ตัวนี้ก็ไม่โดนล้างสมองนะครับ พี่แกก็เดินแบบชิวๆได้เลย เพราะงั้นเนี่ยถ้าไม่มีตัว stun อย่างเจ้า Warlord หรือ King Drillman เนี่ยพี่อาจจะชิบหายได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันยังโชคดีที่มีตัว stun สองตัวเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่มีปัญหาคือ Astro Spider ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่โดนล้างสมอง แต่ว่าโดน stun นะ ส่วน slow นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ตัวละครนี้เรียกได้ว่าไม่โดน slow ดีกว่า แม่งเดินชิลแบบชิวๆอ่ะ <laughs> นี่สีทองจาก King Drillman นะครับโคตรมีประโยชน์ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ จะไปกันได้สักกี่ wave นะครับ wave ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ พี่คิดว่า wave เนี่ยพี่ต้องกด perk เพราะว่าไอตัวเนี้ยเลือด หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเว้ย แล้วมี สองตัว แล้วประเด็นคือแม่งล้างสมองไม่ติดอ่ะ เพราะงั้นเราต้องทำการกด perk นะครับทำการข่มขืนเจ้ากระต่ายกลับมาเป็นพวกของเราไปเลยนะครับ เอ่อ กดเลยไหม กดเลยก็ได้มั้ง หรือว่าไม่น่าจะเคลียร์ทันวะเลิกลักเอาไงดี อ่ะอ่ะกดกดไปแล้วกัน อ่ะ กดปุ๊บ บอสชนกันเลยนะครับ ก็นี่แหละ อันนี้เป็น perk ที่ดีสุดแล้วนะ ใช้กับพวกบอสเลือดเยอะๆเนี่ยโอเคเลย ไอ้กระต่ายเนี่ยมันมีปัญหาแบบ stun โดนยากเอยหรือแบบไม่ค่อยติด slow อะไรเงี้ย มันน่าจะเป็น wave ที่ถ้ามาเล่นคนเดียวลำบากว่ะ พวกติดอันดับ top ร้อยส่วนมากเขาน่าจะลงกันสี่คนปะลงสี่คนแล้วก็แบบช่วยกันสแปมตัวละครเนาะ น่าจะไปได้ไกลอะไรเงี้ย โอ้โห wave ร้อยหกสิบบอสเลือดสองเอ้ยสามพันสิบเก้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสอง เอาจริงดิ <laughs> คิดว่าทันไหม พี่ว่า เอ้ยแต่เท่าที่ดูนะตัวนี้มันเดินช้าพี่ว่าทันเว้ย มันน่าจะแบบทัน cooldown อ่ะ แล้วก็แบบกดย้อนกลับให้มันเดินมาใหม่ น่าจะได้ น่าจะได้แต่ใช้เวลานานอยู่ เอาเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เป็นไง ไหวชิวไหวชิว ก็คือไอตัวละครที่มันเดินช้าอะไรพวกนี้เราสามารถจัดการได้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้กำลังเลิ่กลั่กอยู่ว่ากดรีวายให้มันกลับมาจุดเกิดดีไหมหรือว่าไง <laughs> แต่ไหวชิวนะ ถือว่าไม่มีปัญหา พี่กลัวอีกอันหนึ่งคือร้อยเจ็ดสิบอะเห็นเขาบอกร้อยเจ็ดสิบยากมากเลย แบบโซโล่ไม่น่าไหวอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปรอดูแล้วกันนะครับ แต่การล้างสมองนี่สรุปคือโอเคนะ แต่ไม่สามารถ auto skip ได้นะครับ ต้องเล่นไปทีละ wave ประมาณนี้ โคตรชอบเลย Broken Heart Toilet อยู่ตัวแรก แล้วแบบมันเป็นตัวละครที่โดนล้างสมองง่ายเว้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ยนี่มันแก๊งโดนล้างสมอง โอ้โห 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 เฮ้ย อันนี้คือตึงนะ ถ้าเป็นตัวละครทั่วไปที่แบบมันทำ damage อะพี่ว่ายากเพราะว่าแต่ละตัวคือเลือดเยอะ Broken Heart เองยังเลือด สองพัน ล้านนะคิดดูดิ เราสามารถเอาตัวละครเลือด สองพัน ล้านมาเป็นพวกเราได้อะ ตึงนะเว้ย ตึงจัดๆเลย ถ้าสมมุติลงกับเพื่อนอะควรมีคนหนึ่งที่เอาตัวละครนี้หรือแบบตัวละครไม่แต่ตัวละครอื่นที่ล้างสมองมันก็ไม่ได้ทำได้ขนาดนี้นะ อันนี้เป็นตัวแรกเลยที่แบบมันล้างตัวเลือดเยอะๆได้อะแล้วก็มาแบบเลือดเต็มเลย สองพัน ล้านนะประมาณเนี้ย ตึงเกิน wave ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโอ้โห เดี๋ยว อันนี้มันบอสปูนี่หว่า กิจกรรมอะไรวะจำไม่ได้แล้วอะแต่แบบเลือด โอ้โห โอ้โห พี่ว่าแพ้เว้ย <laughs> ไม่รอดไม่รอด น่าจะต้องจากลากันที่ wave นี้นะครับ ไอ้ spider พวกนี้มันไม่โดนล้างสมองอะ มันไม่โดนล้างสมองแล้วดูดิแอสโต โอ้โห บอส wave ร้อยเจ็ดสิบหมื่นล้าน หมื่นล้านเลยเหรอ มึงบ้าปะเนี่ย คือไม่กะให้โซโล่ไปได้หรือเปล่าใช่ไหม หรือว่าจริงๆคนเรามันโซโล่ด่านนี้ได้วะ เอาตัวละครที่แบบสายซีซีสถานะ stun รัวๆมาใช้อะไรเงี้ย หรือว่าได้จริงๆวะ <laughs> ชิบหายแล้ว เอาเป็นว่าพี่มั่นใจว่า wave นี้ไม่ได้ไปต่อนะครับ อืม ไม่ได้เจอหน้ากันนานเลยนะ ไม่ได้แบบมา wave ไกลๆอย่างนี้มานานมาก น้องยังสวยเหมือนเดิมเลย อยากตอกเลยครับ อ่ะ เอาเป็นว่าก็คงจะต้องบ้านแตกกันแหละ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะ สรุปนะครับก็คือมาได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า wave เลย ด้วยความสามารถของตัวมันเองนะ บอกเลยว่าล้างสมองพี่แกโหดจริงๆเว้ย อ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าติดอันดับหรือเปล่าเว้ย พี่ว่าไม่ติดว่ะ จะติดไหมเนาะแต่จำได้ว่าพวก top ร้อยมันอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าป่ะ น่าจะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยอ่ะจำได้ว่าไกลจัดๆเลย แล้วส่วนมากพี่แกจะลงกันแบบสี่คนเลยนะ สี่คนคือแบบช่วยกันหยุดเวลาปะแล้วก็คนนึงเอาตัว buff มา คนนึงเอาตัวอะไรงี้มา อืม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าอ่ะ ของพี่ได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สามสองสี่นาที แบบคูณสาม เฮ้อ เฮ้อเศร้า <laughs> เนี่ย นอกนั้นจะติด หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกๆหมดเลยอะเอ้าว อันนี้คือน่าจะแบบบั๊กหรือเปล่า ส่วนมากถ้าสังเกตนะครับ ดูตรงเวลาก็ได้ เขาจะลงกันสี่คนเว้ย เพราะว่าเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ อันดับพวกเนี้ยมันจะแบบตัวเลขเวลาจบพร้อมกันเลยเว้ย คิดว่าเขาน่าจะลงกันสี่คนนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีรีวิวตัวต่อไปเป็นตัว Ultimate เนาะ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า